ถ้าวันนี้คุณมีเป้าหมายแล้ว ต้องทำยังไงคุณถึงจะไปถึงเป้าหมายนั้นได้ สิ่งแรกที่คุณต้องทำเป้าหมายของคุณจะต้องชัดเจน เห็นเป็นภาพ เช่น ถ้าบอกว่าจะขายรถให้ได้เดือนนี้ สิบห้า คัน ก็ตั้งไปเลยว่าฉันจะขายรถเดือนนี้ สิบห้า คัน ไม่ใช่ไปตั้งเป้าหมายเองว่า เดือนนี้อยากจะขายรถได้เยอะๆ อยากจะขายให้ได้มากกว่าเดือนที่แล้ว แบบนั้นเป้าหมายไม่ชัดเจน จะต้องชัดลงไปเลยว่าคุณจะขายกี่คัน ยิ่งชัดเท่าไหร่ เป้าคุณยิ่งจะถึงได้เร็วและถึงได้ง่ายเท่านั้น ข้อถัดมา คุณจะต้องอยู่กับคนที่เขามีไฟ ไปอยู่กับสิ่งแวดล้อมพลังงานบวกที่จะทำให้คุณมีความกระตือรือร้นในการทำงาน ไม่ใช่ไปอยู่กับคนคิดลบ ไปอยู่คนที่บอกว่าโอ๊ยมันทำไม่ได้หรอก ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี ราคาผลผลิตก็ตกต่ำ อย่าไปอยู่อะไรกับพวกนี้ อย่าไปใกล้คนพวกนี้ เพราะนั่นมันจะบั่นทอนจิตใจคุณ ให้คุณไปไม่ถึงเป้าหมายของตัวเอง ข้อสาม แยกเป้าหมายให้เป็นเล็กๆ จากปกติเราอาจจะคิดว่าปีนึงเราจะขาย หนึ่งร้อยห้าสิบ คัน ก็อาจจะมาแบ่งเป็นเดือนหนึ่งจะขายอยู่ที่ สิบสาม คัน เดือนหนึ่ง สิบสาม คัน แล้วอาทิตย์หนึ่งจะต้องขายที่ สามถึงสี่ คัน คือต้องชัดเจนลงไปเลยนะ นั่นคือการซอยเป้าหมายให้เล็กลง เพราะการที่เราซอยเป้าหมายให้เล็กลง มันจะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย รู้สึกว่าเออเป้าหมายเล็กๆแบบนี้มันทำได้ง่ายๆสบายอยู่แล้ว มันทำได้ง่ายกว่าการมองถึงเป้าหมายใหญ่ของตัวเอง และข้อสุดท้ายคือการโฟกัสเป้าหมายของตัวคุณเอง คุณต้องโฟกัสมันว่าถ้าจะขาย สิบห้า คันก็ต้อง สิบห้า คัน ถ้าจะขาย สิบสาม คันก็ต้อง สิบสาม คัน โฟกัสมัน โฟกัสมันทั้งวันทั้งคืน ว่าทำยังไงฉันจะทำให้ได้ สิบห้า ทำยังไงฉันจะทำให้ได้ สิบสาม คัน โฟกัสมันแบบนี้ ถ้าคุณโฟกัสมันได้อย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะอุปสรรคอะไร ไม่ว่าจะปัญหาอะไร คุณจะเห็นเรื่องนั้นเป็นเรื่องเล็กน้อยไปเลย เพราะคุณตั้งเป้าหมายของคุณใหญ่และชัดเจนมากพอ นักขายให้จำไว้ ถ้าอยากจะไปถึงเป้าหมาย คุณจะต้อง หนึ่ง ภาพเป้าหมายจะต้องชัดเจน สอง คุณจะต้องอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เป็นพลังงานบวก สิ่งแวดล้อมที่มีไฟ สิ่งแวดล้อมที่ทำให้คุณกระตือรือร้นในการทำงาน สาม คุณจะต้องซอยเป้าหมาย ซอยเท่าไหร่ก็ได้ เอาสบายใจตัวเองว่า ข้อสุดท้ายคุณต้องโฟกัสเป้าหมายตัวเองอย่างเต็มที่ ถ้ามีสี่ข้อนี้รับรองว่านักขายไปถึงเป้าหมายนั้นแน่นอน จงจำไว้การเป็น top sales ไม่จำเป็นต้องตามสูตรใคร สูตรที่คุณใช้นั่นใช่ที่สุดแล้ว